เอาเห็นแล้วเด้อครับเด้อ FC ครับเนาะ 068860 นะครับ FC ครับ จดไปนี่นะครับ กันลืมไปสิพาไปเบิ่งเพิ่นทำพิธีครับ FC บ้านนี้ครับผม ตอนเพิ่นทำพิธีครั้งแรกเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเฮาก็สิได้ไปเบิ่งไปพร้อมกันครับ FC เบิ่งพร้อมกันครับ
ตกคันนาด้วยพ่อ เดินให้มันตรงๆ
แม่นบ่ทำไมเดี่ยงซ้ายเดี่ยงขวาสิ
ทำไมเดินเดินเอียงอย่างนั้นน่ะ
นะไม่รู้สิ ทำไมถึงเดินเอียง
เสียเส้นแล้วผมว่า
โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว เอียงซ้ายเอียงขวา ครับเพิ่นกำลังทำพิธีเด้อ FC ครับ
เอานี่หลายๆเหรียญที่ดาไปใส่ คุณเก็บขึ้นไปบะหมี่
ผู้ใดมีบาทหนึ่งขอเนี่ย อยู่ใดมีบาทหนึ่งมาขอนะมี8 บาท เออเจอไปพูดหลาน มามีบาทหนึ่งบ่ใครมี
ครับว่าเย็นเย็นมันกำลังจัดเตรียม พิธีอยู่เฮาสิได้ตัวรัดตัวดีเฮาก็ต้องใจเย็นเนาะครับเนาะ
มีนะของบ้านอยู่นะไม่เคยถ่าย เนี่ยกระถาดอย่างเดียว อันนี้ก็เจ้า
ไปแม่
อันนี้ตัดออกเลยเนาะไอ้นั่นนั่นนั่น ตัดออกเลยเนาะ นี่
นั่งบอกคุณนึงแต่ย่างคุณนึง
ไปพูดเลย
มาอย่าง นั่งไปทหารไปทหาร
ไปอยู่ตรงนั้นนี่
ไปให้ทหาร
เอาน้ำให้
เอารีจมไปให้ทหาร
น้ำมัน
เอาไปแล้วไปแล้ว
บ่แม่น้ำ
แม่นเอาแล้วคุณ
พี่
เอา
นี่ของแม่ไล่แล้วนี่ของแม่ไล่
ไม่เนียน
ใช้อัน เอาห้าหน่อยมาดิ เดี๋ยว
ไปเรียงแดงไป
เดี๋ยวกำลังเฮ็ดเด้เดี๋ยวบ่ทันได้เอาขนมสั่นไปเยอะให้อุ้มนั่ง
ข้างนี้แดงแล้ว เอาไปไว้ทางคุณให้เพื่อนให้เพื่อนขึ้นมา
โอ้
เอาไปนี่ก่อน อย่าเสียยาก
ไม่ขึ้นไปเลยเหรอครับ
อืม
เอาวะ
แต่ถ้าอยากจะเป็นอย่างนี้ นะครับคุณพ่อเพิ่นก็กำลังจุด ธูปจุดเทียนนะครับเนาะไหว้องค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ
ลูกหลานมามื้อนี้
ขนม
มาหลาย
ส้มมะกล้วย
เป็นหยัง นะ
มาขายลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งจงไว้ข่อยเด้อ
สาธุ
เอากาแฟกับกล่องมันติดไปฝั่งนี้ เขาเป็นสถานที่เป็นหัว 16 ชั้นฟ้า16ชั้นดิน ลูกหลานมาขอได้เหมือนมาขอปูขอยา ขอเทพทั้งหลายทั้งปวง
บ่หักดอก
มันคือว่ากันนั่งแต่แค่รู้บัว
เหียดเลย แม่
ให้ ท่านผู้ชมให้ FC ได้นำกันทุกผู้ทุกคน
เออ
ไปหน่อยก็ไม่
บ่มีน้ำมันสิไปหาตัวดี
ซื้อกล่องให้แทง
โอ้ยน้ำพุ่งขึ้นมาเลยครับ FC ครับ
อุ้ย
น้ำเขียวพุ่งแล้วขึ้นมา FC ครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุพ่อผู้ไหวเอ่ยคำ
ปูเป็นส่งแล้วบ่
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้ สาธุสาธุสาธุครับเนี่ยน้ำขึ้นมาปุ๊บๆเลย FC ครับโอ้ยเบิ่งเด้อครับพุ่นน่ะขวดเดียวเด้อครับแต่
เอาอยู่เฉยๆก็ขึ้นนะครับ
ครับไม่ใช่ก็ขึ้นเด้อครับ FC ครับ ไปครับ FC ขอโชคขอลาภเด้อบังเกิดกับ FC ของลูกทุกๆคนเด้อสาธุสาธุสาธุ
เปิดแล้วเด้อ
ปู่คนส่งแล้วนะครับเนาะ FC อ่ะสิเสียบถูกคนเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวปักธูปให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปักธูปมาขอโชคขอลาภนำกัน
โอ้ยน้ำพุ่งปุดๆขึ้น
เอาไว้ขึ้นลงอยู่ทางนู้น
นะ ไป
มาขอโชคขอลาภให้
ขอลงหน่อยครับ ขอลงหน่อยครับไป ครับไปเบิ้งญี่ปุ่นนะครับว่าเพิ่นส่งญี่ปุ่นครับเพิ่นลงคุณโดย ลงพันที่ได้ครับ FC ครับ ปู่เพิ่นมาทางนี้ครับ FC ครับ
ศูนย์ให้ทหาร
ศูนย์ให้ทหารศูนย์ให้หยังทหาร
ศูนย์ให้มันนี่ล่ะ ศูนย์ให้มัน ศูนย์ให้ทหาร
บ่ศูนย์ให้ผู้มาตัวเอาอิหยังมาถวายสอบใจบ่ยา
บ่ง่ายๆเด้อตีนถือ
โอ้ปูบ่สั่นโอ้ยลูกหลาน ขอโทษหลายๆบูจักปูจักงานเนาะ
ปากแหว่
จึงเลยบ่ให้ลูกว่าปูบ่ให้ว่ามือ
ให้อยู่ ยังว่าศูนย์อยู่นี่ล่ะ
บ่เจ้าศูนย์จ้าให้
ศูนย์มาจากมือละปู
ลูกให้หลานแน่
หามือเลย
ศูนย์มาหามือละบ่ปูโอ้
หามือเลย
โอ้ศูนย์หานะครับเด้อ FC ครับเพิ่นปูเพิ่นศูนย์มาหามือแล้วครับ
ศูนย์ให้ทหารนี่นะ
ปูเพิ่นศูนย์มาหามือแล้วเด้อ FC ครับเด้อ
ศูนย์ให้ทหาร
ศูนย์ทหารมาหามือแล้วครับ อย่าลืมว่าทหารนะครับเด้อ FC ปูเพิ่นศูนย์ทหารมาหามือแล้วนะครับเนาะ
ถามเลย
ร้านมาก ขอเพิ่งบารมีปูเหรอคะ
ลูกให้หลานจักสามตัวได้ไงปูมือ
ที่ให้
ลูกหลานมาเอาหยังมาให้เพียบพร้อม
ต้องเมื่อยแท้
มือ
เกิดขึ้นติ
ยาซ่อง
โควิดโควิด
ผู้ใดมียาซ่องขอในบ้าน
เอออย่าซ่องคนนี้มีอย่าซ่องเนาะบัดเอาอย่าซ่องมาเลยครับ
พ่อสมัยพันยาซ่องให้เพิ่น
โอ้ยพันบ่เป็นเลย
ลูกหลานเอามาให้พ่อสมัย
โอ้บ่ได้บ่ได้
เอา93กว่า
พันให้พ่อจะก
93กว่า
เอา93กอกพุ่นน่ะ
93กว่า
โอ้ เออศูนย์มาหามือแล้วครับอยากพันยาว93กอกเด้อครับ
เดี๋ยวพ่อไหวพันให้นะครับเด้อใช่ล่ะ
บ่เอาเด้
นั่นแหละพ่อไหวเอามาพันให้ปูหน่อย
เอายืมให้สามกอกก้อนบ่ได้บอกปู
อีนี่มันบ่รู้ภาษีภาษาหยังเนาะอย่าเว้านะบ่รู้นั่นนะ
เอา
มีฮอด93เด้ปู
บ่มีจังไดปูให้แล้วเนาะ
93น่ะถืออยู่หั่นโอ้ปูนี่ก็ได้โอ้ย
อืม
ครบแล้วนั่น
มันบ่รู้ฟ้ารู้หมอกอีหยัง
93ตัวนั้นเอา
อืม
เอาม้วนม้วนม้วน
แต่มันปึกคักปึก
ครบแล้วนั่น 93 แล้ว
เนี่ยปึก
อืม
ก็ยังว่าปึก
หอบมาหยังแป้นปีกนี่เหรอ
โอ้ ยก็จังว่าให้ปู่ให้ย่าบอกตรงๆลูกหลานปึกก็ยังว่าเอ้า
<laughs>
ปึกคักปึกแน่ ปึกแบบแป้นปีกเลยแหละปู่เอ้ย
อืม
อย่าเฝ้าเปิด
ก็ยังว่าลูกหลานปึกก็สั่นมันก็รวยคักตัว มันทุกข์อยู่นี่ย้อ้นมันปึกกันแล้ว
โอ ปู คือเสียนั่นคักเนาะแซ่บคักได้นี่
คือสิแซ่บติ
พูน
แซ่บปะปูเอาอีกจัก
พูนน่ะ พูนน่ะ
เอาอีกจักเศร้ากว่าปะปู
โอ้
เอา50บ่
เอา50บ่
50
เออศูนย์ในทหารมา
เอาเพิ่มอีกห้า
เอา 50 นะครับ
เออเพิ่นศูนย์ทหารมาหามือแล้วเนาะ อืม ได้แล้ว
เอาเพิ่มอีก 50กอก
อืม อืมเพิ่มหา
เพิ่มอีก 50กอกนะครับเนาะ
เนาะ
เพิ่มให้ 93 กอก
เอาเนื้อซ้ำนั่นแล้วเนาะอย่าง
ก็เพิ่มให้อีก 50 นะครับเนาะ
ซ้ำหันก็เอาปู ซ้ำนี่ล่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อ FC ครับ
คันปูให้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ตัว
50 05
นี่
คันปูบ่ให้
กับ 93 39 ครับ
คือบ่ให้สาม
FC ครับ
คือบ่ให้ครบสามเนี่ยมุกปลาแดกไปแลกสร้างได้แม่ปู
อืม
โอ้ยสุกกะใส่สมองนี่ถั่ว ให้ตั้งว่าจี้โตสิเอา3โตวะนี่แหม่
เออ
เอาสามตัวบนแม่ปู
เออ
โอ้ยหนอคือมาปึกกะดอกกะเดียแท้
ปูให้มา3 ตัว
ก็ยังว่าลูกหลาน
เออ
4 ตัวแล้วเนาะ
ปึก
เอาอันกลมๆออกมันก็ได้3ตัวเนาะปูเนาะ
โอ้ยบักกะนี่มึงคือสลัด
เนี่ยนะ
ตัวนั้นมาเนี่ยลูกฟัง
เออ เออ
เก้า
อ้าว 953 935นะครับ FC ครับ
สลัด แท้
นะครับเนาะ
เออ
ปึกอีหลีรอตัวนี้
93พี่น้องบาทเอาศูนย์ออก
เออ เอาศูนย์ออกศูนย์ลงมาใส่ข้างล่างก็เป็น5005เด้อครับ FC ครับ
นี่นะครับไปตีเอา
โอ้ยปูขึ้นมารอเถอะมื้อนี้
ตีเอานะครับเด้อ
ปูรอปูนั่นได้มือ
รอค่ะ
เอา FC ก็
สุดยอดได้ปู
บ่
นี่
มือ
เคี่ยวหมากบ่ปูมื้อนี้
คือปูเพิ่นมามื้อนี้เด้อครับ FC ครับ
สูบยาแล้วก่อน
บ่โอ้ยเคี่ยวหมากลองไปหาก่อนเด้อซั่นเด้อ
โอ้ปูอยากเกี่ยวหมากแล้วบาดเจ้านี่
เอามากมาเคี่ยว
หมากอยู่ไสเนาะบัดนี้
พูนพูนอยู่ห้องพูนล่ะ
แม่กินดาบอกเขาเอามา
ครับนี่ก็คือ ปูเพิ่นไห้มามื้อนี้นะครับเนาะ FC ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อ ซึ่งเลขตัวเลขตัวอยู่เห็นอยู่นี่นะครับเนาะพอสวัยกติเป็น068ครับ FC ครับ แล้วก็พร้อมกับปูเพิ่นไห้มานี่คือ593หรือว่า935นะครับ FC ครับ กะ2ตัวก็คือ50นะครับเนาะ9350นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC ครับอยู่ที่ บ่อพญานาคพันปีครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ